ไทยสามัคคีสามัคคี เราไทย ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย ร่วมจิตร่วมใจ รักไทยไว้คงมั่น หากมีศัตรู จู่โจมมารอมรบรัน ร่วมใจป้องกันพร้อมทุกเราเชื้อเอาไทย ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย ร่วมจิตร่วมใจ รักไทยไว้คงมั่น หากมีศัตรู จู่โจมมารอมรบรัน ร่วมใจป้องกันพร้อมทุกเราเชื้อเอาไทย เกิดเป็นชายเชื้อชาติชาติทหารของไทยเก่งกาจชาติการ
สู้ไหม ตื่นไหม สู้ไหม เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย เพื่อชาติและสถาบัน ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อีกครั้งหนึ่ง เป็นครั้งที่สาม ที่ผมมีโอกาสได้ขึ้นมาในวันนี้ และ น่าจะต้องเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนอื่น ขออนุญาต นำสิ่งดีๆ อันเป็นมงคล มากราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง บันทึกนี้ ถูกจารึกไว้ ที่หัวเรือรบ หลวงจำลอง ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่ศาล ของพระองค์ท่านณหาดทรายรี จังหวัดชุมพร ทราบไหมครับ จารึกนี้ของท่านผู้ใด ถ้าไม่ทราบ เดี๋ยวผมเฉลยต่อ บันทึกของเสด็จ ในกรมหลวง ชุมพร เขตอุดมศักดิ์ เจอบันทึกนี้ ให้เอาคำต่อไปนี้ ของกู ไปประกาศ ให้คนรู้ว่า กู กรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ ผู้เป็นโอรส ของพระปิยมหาราชเจ้า ขอประกาศ ให้พวกมึง ได้รับรู้ไว้ว่า แผ่นดินสยามนี้ บัมพบุรุษ ได้เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต เข้าแลกไว้ ไอ้อี มันผู้ใด คิดบังอาจทำลายแผ่นดิน ทำลายชาติ ทำลายศาสนา พระมหากษัตริย์ หรือกระทำการทุจริต ก่อให้เกิดความเดือดร้อนต่อส่วนรวม จงหยุด การกระทำนั้นเสีย โดยเร็ว ก่อนที่กูจะสั่ง ทหารผลาญสิ้นทั้งโคตร ให้หมดเสนียดของแผ่นดินสยาม อันเป็นที่รักของกู ตราบใด ที่คำว่า อาภากร ยังยืนหยัดอยู่ในโลก กูจะรักษาแผ่นดินสยามของกู ลูกหลานทั้งหลาย แผ่นดินใด ให้เรากำเนิดมา แผ่นดินใด ให้ที่ซุก หัวนอน ให้ความ ร่มเย็นเป็นสุข มิให้อนาทรร้อนใจ จงซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินนั้น วันนี้ ที่ห้องรามราคบ ราชตินมัยสมาคม สนามม้านางเลิ้งเรานี่แหละนะครับ ท่านพลอากาศเอกกัน พิมานทิพย์ ท่าน ประสงค์ นาวากาศตรีประสงค์สุนทรี นะครับ ท่าน พลตำรวจเอกปทิน สันติประภพ ท่านผู้แทนของ พลเอกวิมล วงศ์วานิช และท่าน ผู้แทนของ พลเรือเอก วิเชษฐ์ การุณยวณิช ได้กรุณา เรียกรวมพล ทหารตำรวจ นอกประจำการ กว่าสามร้อยนาย ประกาศเจตนารมณ์แน่วแน่ ไล่ ไอ้ปูอีปู ออกจากแผ่นดินสยามให้ได้ ไอ้พวกจันไรขายชาติ ตระกูลชินวัตรมันต้องดับสิ้น ภายในแปดวันนี้ ออกไป ออกไป มึงจะได้รู้ว่า พวกกูคือใคร กูคือเลือดไทย เพื่อไทย เพื่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตระกูลชินวัตร มันมาจากไหหลำ อาศัยร่มโพธิสมภาร แล้วแม่งเสือกทรยศ พรุ่งนี้ มะรืนนี้ มึงอยู่ได้แค่สองวัน วันนี้ ห้อง รามราคบ สนามม้าราชติน นามัยสมาคม นักรบเท่า ตำรวจเท่า ได้มารวมตัวกัน กู เท่าแต่กาย ใจกูไม่เท่า เอี้ย สรุปมติที่ประชุม นอกจากไล่ไอ้ตระกูลชินวัตรแล้ว เราจะต้อง ไล่รัฐบาลชุดนี้ ภายในแปดวัน ประกาศแล้วเจตนารมณ์แน่วแน่ ไปไหม ไปไหม ไม่ไปมึงตาย ถามว่า เรา จะเอาเลือกตั้ง หรือปฏิรูป ปฏิรูปหรือเลือกตั้ง ปฏิรูป ไล่ไอ้พวกจะไล่ออกไป ยืนยันแน่นอนครับวันนี้มติที่ประชุม ปฏิรูป ประเทศไทย ปฏิรูปการเมือง ปฏิรูปสังคมวัฒนธรรม แต่ จะปฏิรูปไม่ได้เลย ถ้าไอ้พวกจันไรนี้ยังอยู่ ไอ้ทาริส มึงแน่จริง นี่แหละขบฏตัวจริงเสียงจริง มึงแน่จริงมึงไปแจ้งเลย ทุกสถานี มึงไปแจ้งกูแหละขบฏตัวจริง ที่เป็นขบฏ เพราะกู รักชาติ รักแผ่นดิน รักพระมหากษัตริย์โว้ย วันนี้ ท่าน นาวากาศตรีประสงค์สุนสริ ได้กรุณา ให้บทเรียน ในฐานะพวกผมก็เป็นลูกศิษย์ท่านเหมือนกัน ในโรงเรียนเส ในวิทยาลัยการทัพบก นะครับ ท่านบอกว่า อีปู เอ็งจะขี้ ก่อนหรือล้างก้นก่อน ผมแปลตรงตัว เพราะมันขี้ไว้ในบ้านในเมือง เย้ มึงขี้ไว้เต็มบ้านเต็มเมืองอีปู กูจะล้าง เช็ด ความจันไรของพวกมึง ออกไปจากแผ่นดินสยามที่กูรักให้ได้ ไอ้ทาริส มึงมาฟ้องกูดิ ว่าหมิ่นประมาท มึงมาฟ้องกู นักรบตัวจริงเสียงจริง พร้อมจะสู้กับมึง ที่ไหนก็ได้ กูว่าทหารแท้ บาดเจ็บในสนามรบ มากมาย กูไม่เคยกลัวมึงไอ้ทาริส ถังเช่า พี่ออดครับ พี่ออดครับ ในฐานะ ทหารอาชีพ น้องคนหนึ่งของพี่ ถังเช่า เสียแรง ที่ผมเคยเคารพรักพี่ พี่ยังไม่รู้สึกตัวอีกหรือว่า วันนี้ พี่ออด ยืนอยู่ข้างคนจันไร พี่หวังถังเช่าเหรอ ผู้แรก พี่ออกไปจากประเทศไทย พี่ ติดพลเอก ดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาบัน สาบานตน ต่อหน้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่อหน้า องค์พระมหาราชินี ต่อหน้าพระบรมรูปทรงม้า ปฏิญาณตน แล้ววันนี้ พี่เป็นใครวะ ร่วมกับ ไอ้พวกจันไร อีปูไอ้ทักษิณ มาล้มล้างขบฏ ต่อแผ่นดินสยาม ออกไป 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 ถ้ากูมีอำนาจ กูจะถอดยศไอ้ทางเช่า อีกคนหนึ่ง ที่ต้องเช็คบิน ไอ้พลเอก นิพัฒน์ พานทองเล็ก มึงออกไป มึงออกไป รู้จักไหม นิพัฒน์ พานทองเล็ก พลเอก ปลัดกระทรวงกลาโหม ไอ้แดง จันไร มึงออกไป เพราะอะไร ตรวจสอบประวัติแล้ว เป็นบุตรบุญธรรมทักษิณ เพราะว่าอะไร เพราะไปเลียกระโปก ไอ้ทักษิณ เลียเขาโปก พี่เหวียง เลียเขาโปกพี่ออส จนได้เป็นปลัดกระทรวง ไอ้ทูเล่ ไล่มันออกไป ตอนนี้ น้องเอ้ยนิพัฒน์เอ้ย พี่ เตรียมหารุ่นเจ็ดจปรรุ่นสิบแปด พี่เอาเลือดเอาเนื้อ ทาในสนามรบ มากว่ายี่สิบปี น้อง พวกเราพี่น้องกัน เราวิ่งรอบศาลาวงกลม เราปฏิญาณตนทุกเช้าเย็น ข้า จักรักษามรดก ของพระองค์ท่าน ไว้ด้วยเลือด เนื้อและชีวิต และวันนี้ ไอ้นิพัฒน์ เองทรยศต่อแผ่นดิน ทรยศ ต่อในหลวงของเรา เองยังสวมเครื่องแบบอยู่ได้อย่างไรจัดเอ็ม ไอ้เลว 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 นิพัฒน์ <coughs> พานทองเล็ก เป็นพี่ชายคนโต ของพานทองแท้ พิมทาทองว่า มึงออก มึงออกไปเลย นักรบนิรนาม ไม่เคยกลัว ไม่เคยหวั่น วันนี้ พวกเรา นักรบนิรนาม พร้อมยืนเคียงข้าง พี่น้อง มวลหมู่ มหาชน ทั้งที่นี่ ทั่วประเทศ ทั่วทุกที่ ยี่สิบสอง ธันวา วันอาทิตย์นี้ เราจะรวมกัน ที่สนามม้านางเลิ้ง สิบเอ็ดนาฬิกา แล้วเราจะมารวม กับ ลุงกำนันของเราจริงๆแล้วลุงลุงกำนันก็น้องเรา เพื่อ ประกาศ ชัยชนะ แห่งการโค่นล้ม ไอ้ทักษิณให้ได้ ถ้าไม่ได้ กู พวกเรา จะยอมตาย ในสนามรบ ชายชาติทหาร ตายในสนามรบ เป็นเกียรติของทหาร พร้อมไหม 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 ท้ายก่อนท้าย ท่าน ผู้บัญชาการทหารบก ท่านผู้บัญชาการ ทหารสูงสุด ท่าน ผู้บัญชาการ กองทัพอากาศ ท่านผู้บัญชาการทหารเรือ พี่ พลตรีเจริญเตชะวณิช เตรียมทหารรุ่นเจ็ดจปรรุ่นสิบแปด นักรบแท้จริง ขอเตือนน้องเป็นครั้งสุดท้าย กรุณาแยกแยะ วิกฤตการณ์ ในวันนี้ ในเดือนเศษมานี้นั้น มันไม่ใช่เรื่องการเมือง มันเป็นเรื่องความมั่นคงของชาติ ไอ้น้อง ผู้บัญชาการทั้ง สี่ท่าน ฟังพี่ น้อง ไม่มีเวลายืน อยู่ ตรงกลาง น้อง จำต้องเลือกแล้ว ว่าน้อง จะอยู่ข้าง ฝ่ายดี หรือฝ่ายชั่ว ฝ่ายดี คือ มวลหมู่ มหาประชาชน ที่รวมพลัง ประกาศเจตนารมณ์ ในวันที่ยี่สิบสองธันวาคมนี้ เพื่อขับไล่ ไอ้พวกจันไร ออกจากแผ่นดินสยามให้ได้ น้อง ยืนอยู่ตรงกลางไม่ได้ น้องจำได้ไหม พวกเรา วิ่งรอบศาลาวงกลม ของที่ประทับ อนุสาวรีย์ ของพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้า ปิยมหาราช เด็จพ่อของพวกเราจบรทุกคน เราสาบานตน ทุกเช้า ข้าจัก รักษามรดก ของพระองค์ท่าน ไว้ด้วยเลือด เนื้อและชีวิต วันที่ยี่สิบสองนี้ น้องต้องทบทวน ประกาศจุดยืน ออกมาอยู่ข้างประชาชน ซึ่งเป็นข้างที่ถูกต้อง แต่ถ้าน้องคิดว่า จะไปเลียอีปูต่อ มึงกับกู ขาดพี่ขาดน้องกัน มึงกับกู ต้องเจอกัน ยศพลเอก พลอากาศเอก พลเรือเอก ที่ก้าวขึ้นมา จนเป็นผู้นำของกองทัพ เกียรติยศ เกียรติศักดิ์ เหนือสิ่งอื่นใด ไม่ใช่ หวังอยู่ในตำแหน่ง จนเกษียณอย่างไร้เกียรติ พี่ขอเตือน เตือนครั้งนี้ เป็นครั้งสุดท้าย และพี่เชื่อใจน้องๆว่า จะ เข้าใจ ในความรู้สึกของพี่ๆนักรบเฒ่าและมวลหมู่มหาประชาชนที่นี่ น้องเอ้ย ดูทีวีอยู่หรือเปล่า หรือมัวกอดกิ๊กอยู่วะ ฟังไว้ พี่เรินบอกเองแล้ว เป็นครั้งสุดท้าย เอง ประกาศตัว ออกมายืนข้างประชาชน ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามนี้เป็นต้นไป ขอร้องน้องเอ้ย ไม่งั้น พี่ ไม่เคยฆ่าน้อง ในชีวิต แต่ครั้งนี้ พี่ยอมบาปว่ะ กูจะฆ่าน้อง และ ด้วยความเอ็นดูน้องๆเรียนตรงๆวันนี้ พี่ขอพูด ด้วยใจของพี่ว่า พี่ไม่ต้องการให้น้อง เอากำลังทหารออกมา เอาอาวุธออกมา พี่ขอร้องน้องเลย แค่น้องประกาศจุดยืน พลัง มวลหมู่มหาชนก็จะได้ชัยชนะ โดยไม่ต้องใช้อาวุธ ทหารเท่า เราแต่ก่อน เราแค่คำราม ไอ้พวกจันไร โดยเฉพาะอีปูแม่งก็หนาวแล้ว <coughs> คำรามหน่อยสิน้องเอ้ย ที่น้องไม่คำรามเนี่ยเพราะอะไร คิดอะไรกันอยู่ คิดไม่ออกหรือไง ไอ้พวกชิบหายนี่ มันจับจ้วง ต่อเบื้องสูงของเรา น้องยังไม่รู้สึกอีกเหรอ เป็นผบ.เหล่าทัพได้ไง ตาบอด หูหนวกหรืออย่างไร มีเวลาสองวันให้น้องคิด สุดท้ายนี้ ก็อยากฝากขอบคุณ คณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่ได้เข้ามาใหม่ ซึ่งผมในอดีต เป็นผู้ในการสำนักรณรงค์การเลือกตั้ง เป็นอดีตผู้ตรวจการ สำนักงานคณะกรรมการกกต.ผมต้องขอขอบคุณ ในนามศิษย์เก่าคนหนึ่งของกกต.ว่าที่ท่าน ออกมาแถลง เมื่อวานนี้นั้น เป็นสิ่งที่ถูกต้อง กกต.สามารถเลื่อนการเลือกตั้งออกไป ก็ขอให้ ท่านทั้งห้าท่าน ได้ดำรงความมุ่งหมาย อีกองค์กร อิสระ ที่พี่เรินคนนี้อยากขอร้อง ในฐานะ คณะกรรมการปปช.หลายท่านก็รู้จักผมดี คำตอบสุดท้ายปปช.ฟังคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญ ชี้ผิด สามร้อยแปดสิบสาม สสสวชาติชั่ว มันผิดแล้ว ถามว่าปปช.เองยังต้องมาสอบสวนบ้าอะไรอยู่เหรอ เองก็ชี้โทษสิ มันไม่มีสิทธิ์ ที่จะขึ้นมา บริหาร ขึ้นมาเป็นผู้แทนอีกแล้ว ห้าปีแถม ติดคุก ฝากไว้ปปช.
วันนี้ ผมมั่นใจว่า จะเป็นโอกาสสุดท้าย ชักธงรบ แล้วจบ ในบัดดล ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ